ทีนี้สำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับการเอาลูกในตาเนี่ย กดลงไปดูในท้อง เพราะว่า รักษากฎเกณฑ์มากเกินไป มองไปในท้อง เพราะว่า ฐานที่7อยู่กลางท้อง รักษากติกากฎเกณฑ์ที่ต้องทำอย่างนี้ผิดจากนี้ มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่วิธีการมองนะทำไม่เป็น ก็กดลูกในตาไป ทำให้ตึงเครียดขึ้นในระบบประสาทและกล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงไปหมด พอตึงเครียดเข้า นั่งก็เมื่อย ไม่มีความสุขเลย ออกมาก็ไม่สบายเหนื่อยเมื่อย ยิ่งได้ยินคนอื่นเขานั่งแล้วได้ผลยิ่งกลุ้มใจ บางครั้งก็น้อยใจ ว่าเราคงไม่มีบุญวาสนา ในการเข้าถึงธรรมแน่ แต่น้อยใจก็ยังทำอยู่ โดยวิธีการเดิมเกร็งเกร็งเครียด เพราะฉะนั้นน่ะถ้าหากติดตรงนี้มาหลายปีนะ ไอ้ทิ้งกฎเกณฑ์ทั้งหมดลืมไปว่าศูนย์กลางกายอยู่ฐานที่7อยู่ตรงไหน ลืมไปก่อนนะลูกนะลืมไปเลย ไม่ผิดวิธีหรอก หลวงพ่ออยู่ทั้งคนที่จะ ตะล่อมให้เข้ากลางให้ได้ไม่ต้องกลัว ลืมไปเลย หลับตาให้สบายสบาย ไม่นึกว่าเราจะเห็นอะไร ไม่คิดอะไรทั้งสิ้น คลี่คลายระบบประสาทของเราซะก่อนสบายๆ ใจไปอยู่ตรงไหนก็ช่างมัน แต่ให้มันนิ่งๆ นุ่มๆสบายๆ จะอยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่ผิดวิธีนะลูกนะไม่ผิด ให้มันสบายๆแล้วกัน แล้วก็สมมติว่า ขอบฟ้าทั้งหมดนะรอบตัวเรากลมนั่นแหละ คือศูนย์กลางกายฐานที่7และตัวเราเนี่ยใสเหมือนกับเพชรเลย อยู่กลางพอดีเลย คิดเพียงแค่นี้ คิดทีเดียว อย่าลืมนะคิดหนึ่งทีหรือทีเดียว แล้วก็นั่งเฉยๆนิ่งๆ จะภาวนาสัมมาอรหังเป็นเพื่อนก็ได้ ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แล้วก็ อย่าไปปรารถนา ที่จะเห็นภาพอะไรนะลูกนะ มันยังไม่ถึงเวลานะ เราก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ถึงเวลา สมมุติว่า เวลานี้นะ มันเป็นเวลาตีหนึ่ง หรือเป็นเวลาเที่ยงคืน เราดับไฟหมด ไม่มีแสงที่เกิดจากไฟที่ทำโดยมนุษย์เลย มันเที่ยงคืน บรรยากาศรอบตัวเรามันก็มืดสนิท ก็อย่าไปกลุ้มใจว่าเอ๊ะ ทำไมนะ ดวงอาทิตย์ไม่โผล่มาให้เราเห็นเลยนะ อย่าลืมว่าที่นี่นะไทยแลนด์ประเทศไทย ไม่ใช่นอร์เวย์นะ เขามีดวงอาทิตย์เที่ยงคืน เราก็ต้องยอมรับว่านี่คือเที่ยงคืน มันต้องมืด ตีหนึ่งก็มืด ตีสองก็มืด ตีสามยังมืดอีก ตีสี่ก็แล้วมืดอีก ถามว่าเมื่อเราไม่เห็นดวงอาทิตย์ ตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสาม เราควรกลุ้มไหม ถามตัวเองนะลูกนะ เรานะควรกลุ้มไหม หรือเราควรทำใจเย็นๆนิ่งๆสงบๆรอเวลาให้มันถึง6 โมงเช้า ยอมรับสภาพว่าตีหนึ่งมันต้องมืด ตีสองมันก็มืด ตีสามตีสี่มันมืดทั้งนั้นแหละ ยอมรับตรงนี้ก่อนแล้วใจจะสบายไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำใจเย็นๆไม่เห็นภาพก็ไม่เป็นไร นิ่งไปเถอะนิ่งเฉยๆ พอถึงเวลา6 โมงเช้าเห็นเอง แสงเงินแสงทองก็เรืองรองขึ้นมา เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ใจเย็นพอ รอคอย ดวงตะวันที่ขึ้นมาจากขอบฟ้าได้ เป็นรางวัล จะได้ยินเสียงนกเสียงกาแส่ซองสรรเสริญ ว่า คนใจเย็นนี่ บัดนี้เขาสมหวังแล้วนะ เวลา6 โมงเช้า เขาได้เห็นแสงเงินแสงทองอะไรต่างๆจับขอบฟ้านะ ยอมรับ นะลูกนะว่ามัน เมื่อมันยังไม่ถึงเวลามันก็คือยังไม่ถึงเวลา แต่อย่าเอาไปเทียบกับเวลาที่ผ่านมา และเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่มาก เพราะเวลาที่ผ่านมาเราทำไม่ถูกวิธี เวลาที่เหลืออยู่นี้น่ะ มันเท่ากันทุกๆวันนั่นแหละ คือเรามีเวลาของชีวิตอยู่เพียงวินาทีเดียวเท่ากันทุกคน ที่เป็นเวลาของเรา พรุ่งนี้ยังไม่ใช่ มะรืนนี้ก็ไม่ใช่ เพราะเราจะมีเวลา ที่มีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือเปล่าไม่ทราบ เวลาในอนาคตไม่ต้องพูดถึง เวลาผ่านไปในอดีตก็ดีดมันไปซะ ยอมรับ ว่า เราจะต้อง รอคอยด้วยใจที่เยือกเย็น ด้วยใจที่สงบที่หยุดที่นิ่งๆพอยอมใจก็หยุด พอหยุดมันก็เย็น พอเย็นพอใจเย็นใสเย็นใส ไม่ช้าก็เห็นภาพ ขึ้นมาเอง ทำอย่างนี้นะลูกนะลืมกฎเกณฑ์ ที่ได้แนะนำเข้าตามฐานต่างๆไปหยุดในกลาง ท้องฐานที่7ลืมไปก่อนนะลูกนะ ลืมไปก่อนชั่วคราว ไม่ใช่นิจนิรันดร์ลืมไปชั่วคราว อย่างนี้เดี๋ยวจะสบายสบาย สบายนั่นแหละคือต้นทาง ต้นทางที่จะเข้ากลางได้ ต้นทางที่จะเข้ากลางของกลาง เดี๋ยวเราก็ฝันในฝันฝันในฝัน ฝันเห็นแสงฝันเห็นดวง ฝันเห็นกายภายในฝันเห็นองค์พระ มันก็จะเป็นไปเองนะลูกนะ เพราะฉะนั้นใคร ทำผิดวิธีมานาน วันนี้หมดกรรมแล้ว ทำอย่างที่ หลวงพ่อแนะนำนะลูกนะ เรามีเวลาเหลืออีกนิดเดียวลองทำที่แนะนำกัน ต่างคนต่างทำไปเงียบๆนะลูกนะ